สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งสะใภ้จีนยูนานจะมาทำผัดผักกูดนะคะ ผัดแบบชาวจีนยูนานนะคะ ผักกูดนะคะ ภาษาจีนยูนานเรียกว่าเจ๋เจ๋ช่ายนะคะ
ผักกูดจะเป็นพืชในตระกูลเฟิร์นนะคะ ซึ่งสามารถนำมารับประทานได้ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะเด็ดเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆนะคะ ทั้งใบอ่อนแล้วก้านอ่อนค่ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ ตัวนี้จะเป็นถั่วเน่าแผ่นนะคะ เราจะเอามาย่างไฟให้เหลือง หรือปิ้งไฟให้เหลืองค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นก็นำมาตำให้ละเอียดค่ะ เครื่องสำหรับผัดผักกูดนะคะ ก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม จะมี แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ
การผัดก็เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ผัดพวกกระเทียมพริกแล้วก็มะเขือเทศก่อนนะคะ
ผัดผักกูดนะคะ ก็ปรุงเหมือนเราผัดผักทั่วไปนะคะ เติมรสดีเกลือซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ แต่จะพิเศษตรงที่ว่าเราจะใส่ถั่วเน่าด้วยนะคะ เค็มมาแล้ว อร่อยไหมคะ? เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูผัดผักกูดแบบชาวจีนยูนานค่ะ ยังไงลองไปทำทานดูนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ วันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ